ครูมีอะไรดีๆ ครูก็อยากจะแบ่งปันนะคะ แล้วครูก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้นะคะ โดยการเข้ามานั่งคุยกับตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งความปรารถนานะคะ ไปหาจักรวาล บอกกับจักรวาลอย่างแท้จริงนะคะ ด้วยความรักนะคะว่าคุณน่ะ ต้องการอะไรในชีวิตคุณ คุณต้องการตื่นรู้ คุณต้องการเงิน คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ดี คุณต้องการสุขภาพที่ดี นะ คุณมีสิทธิ์นะคะ เขาเรียกว่าแจ้งให้จักรวาล คุณจะไม่บอกว่าขอนะคะ ถ้าขอนี่หมายความว่าเรากำลังขาดแคลนมากเลยนะคะ ครูบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะ เขาเรียกว่าสั่งจักรวาลหรือแจ้งเขาอะค่ะ จุดประสงค์ของคุณอย่างชัดเจน ด้วยรายละเอียดที่ชัดเจนนะว่าคุณต้องการอะไร นะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอคำตอบนั้นนะคะ เพราะว่า ถ้าคุณมีความเชื่อคำตอบนั้น นะ มันเกิดขึ้นนะ ตั้งแต่คุณเชื่อแล้วก็ตั้งแต่คุณขอไปแล้ว นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ